ที่บริเวณท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพลตำรวจโทเชษฐาโกมลวัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพร้อมคณะและเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเดินทางมาดูความเรียบร้อยและร่วมกันอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวจำนวนมากในการที่กำลังพากันเดินทางมาพักผ่อนพื้นที่เกาะล้านสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองพัทยาภายหลังจากศูนย์อำนวยการสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 มีการผ่อนปลนในระยะที่ 4 และยกเลิกเคอร์ฟิวในวันที่ 15 มิถุนายนนี้โดยการนี้ได้มีการจัดเตรียมหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแจกจ่ายให้กับนักท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวรวมทั้งประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือในการปฏิบัติตัวให้อยู่ในกรอบการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างถูกต้องโดยพบว่าได้รับการตอบรับอย่างดีขณะเดียวกันเป็นการตรวจแผนและวิธีรวมทั้งมาตรการในการป้องกันและเฝ้าระวังของเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกด้วยจากนั้นผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้เดินทางไปตรวจสอบการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในส่วนของพื้นที่ชายหาดจอมเทียนโดยพบว่าทางตำรวจท่องเที่ยวพัทยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการจัดกำลังเฝ้าระวังและอำนวยความสะดวกตามแนวชายหาดตลอด 24 ชั่วโมงขณะที่การตรวจสอบในส่วนของผู้ประกอบการร่มเตียงรวมไปถึงร้านนวดร้านตัดผมก็มีการดำเนินการตามมาตรการอย่างดี
เพราะว่า หลังจากใช้บริการแล้วนะครับตรงนี้